เอา ไปสิไปเลย ไป ไปเร็วๆไป ไป ไปเร็วๆ ไปเลยต้องเสือมาไทยพอดีมาวิ่งไปเลย รถจะเหยียบเอา ไปไปเร็วๆ ไปเร็วเร็วไป ไปไปไป ไปเร็ว เสือมาไทยวันนี้พอดีมาวิ่ง เจอเต่า เอาไปไปไปเร็วไปเร็ว แล้วไปฝั่งนู้นมันจะข้ามได้ปะล่ะ ไหน นะครับข้างล่างเป็นไงเดี๋ยวจะหาไปที่ปล่อยก่อน คุณจะปล่อยตรงไหนดี โอ้ เสริมมหาไทยครับวันนี้ วิ่งโชคดีครับเจอเต่า มาแถวโรงเรียนมัธยมบางกะปิ มาวิ่ง สะดุดเลยนึกว่าอะไร ดีรถไม่เหยียบเอา ปล่อยตรงไหนดีอะ ถ้าปล่อยตรงนั้นถ้าปล่อยตรงนี้มันจะติดมันจะขึ้นไม่ได้ มันจะขึ้นไม่ได้นะเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้ เราต้องหาที่ปล่อย จะพาไปปล่อยนะ ปึ๊บปึ๊บ ตรงไหนดีอะ ต่อ เสิร์ชมาไทยไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ววันนี้มาวิ่ง ไม่ได้วิ่งมาหลายวันแล้วพอดีลูกมาว่ายน้ำ รอเขาเรียกรอค่าเวลา ก็เลยมาวิ่ง เดี๋ยวพาเต่าไปดูในสระว่ายน้ำก่อนว่าเป็นยังไง ห้องเสิร์ชมหาไทยครับวันนี้ว่าด้วย มา เฝ้าลูกแล้วก็ มาวิ่ง แล้วก็เจอเต่า นี่ทางเข้า สระว่ายน้ำ ทางออฟฟิศ ดูเต่า เราจะดูสระว่ายน้ำ ปึ๊บปึ๊บ มา มาดู
ออกมาจากไหนอ่ะ
เอาไปเลยเอาลงน้ำเลยไป เอาเลย
มาจากลงรถผมมาเลยเห็นอยู่ลงรถผมอ่ะ
เอาไปเลย ไปไหนจะพาไปส่ง ไปไปพาไปเห็นมึงหาโอ้โหมันก็วิ่งไวเหมือนกันนี่หว่า มันวิ่งดีรถไม่เหยียบมัน
มีเลขไหม
ดูเลขดิแต่หวยออกไปแล้วเอ้ามัน77นี่หว่า ครับช่องเสริฐมหาไทย ว่าด้วยไปวิ่งแล้วก็มาดูสระว่ายน้ำดูลูกสาวว่าย นะครับเดี๋ยวพาไปปล่อยก่อน เอาไปปล่อยก่อน <laughs> ดูหัวมันดิ โอ้โห มึงวิ่งไวเหมือนกันนี่หว่า น้ำเย็น นี่นะครับมาดูสตางค์ กูบอกว่าไปปล่อยซอกนี้ ไป นี่ถูกได้ไหมเนี่ย อ๋อกูปล่อยมึงเด้อ มึงที่นี่มึงรอดมึงเดินไปเจอถนนนะมันก็จะโดนรถเหยียบไป บายบายเดี๋ยวกูไปก่อนกูก็กลัวงูเหมือนกันเว้ย มันไปแล้วมันไปแล้วมันเดินไปแล้ว เห็นปะ เดินไปแล้ว ครับช่องเสือภาษาไทยว่าด้วยวันนี้มาวิ่งแต่เจอเต่า ในช่องนี้กด subscribe กด หัวใจกดติดตามด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้ดูสวัสดีครับ